ทหารเรือที่เสียชีวิตไปแล้วนะตอนนี้ก็จะมีทางด้านทีโบนนั่นเองเพิ่งเสียชีวิตกันแบบสดๆร้อนๆในภาคล่าสุดนี้เลยนะเป็นเหตุการณ์ที่มาจากพวกครอสกิลเนี่ยตั้งค่าหัวให้กับเหล่าทหารเรือนั่นเองทางด้านทีโบนก็เลยเป็นเหยื่อของการโดนตั้งค่าหัวโดนเชือดตุยไปแล้วนั่นเองนะก็น่าสงสารเหมือนกันนะเป็นทหารเรือน้ำดีเหมือนกันนะผมถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูแบบดุๆน่ากลัวนิดนึงนะแต่ก็เป็นทหารเรือที่ดีมากๆคนหนึ่งนะทางด้านพุดดิ้งนี่ก็ตุยไปนานแล้วนะมาจากการที่ครั้งหนึ่งพยายามที่จะไปจับกลุ่มอาลองทหารเรือที่มันไม่ได้เก่งแข็งแกร่งอะไรมากเนี่ยมันโดนกระทืบอยู่แล้วนะพุดดิ้งก็ตุยอะไรกันไปนะโลซินันเต้ทหารเรือสายลับที่แฝงตัวและพยายามจะหยุดยั้งพี่ชายตัวเองอย่างโดฟลามิงโกก็ตุยไปแล้วด้วยเช่นกันก็นั่นแหละครับผมความแตกว่าเป็นคนทรยศนะโดนกระทืบยับเลยและสุดท้ายเนี่ยก็โดนสังหารโดยเจ้าโดฟลามิงโกพี่ชายแท้ๆของตัวเองอะไรกันไปนะเวอร์โกเองก็ตุยไปแล้วเหมือนกันตามที่ทราบกันดีเลยตั้งแต่ภาคพังฮาซาร์ดนู่นเลยนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับลอก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านเบลเมลคุณแม่บุญธรรมของนามิน่าสงสารมากนะแบบว่าปกป้องทั้งนามิแล้วก็โนยิโกะนะครับจนสุดท้ายเนี่ยตัวเองก็โดนเจ้าอาลองสังหารไปนะเป็นช็อตที่แบบว่าสะเทือนใจกันแบบสุดๆครับบาเรลเป็นอดีตทหารเรือครับถึงแม้ว่าในตอนที่เขาจะตายเขาจะออกมาจากทหารเรือแล้วก็ตามทีนะแต่ขอนับไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็ตายด้วยน้ำมือของเจ้าโดฟลามิงโกนั่นเอง